เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 โอฟ้าสวรรค์จงเงี่ยหูข้าพเจ้าจะพูดขอแผ่นดินโลกจงฟังถ้อยคำจากปากของข้าพเจ้าขอให้คำสอนของข้าพเจ้าหยดลงอย่างเม็ดฝนและคำปราศัยของข้าพเจ้ากลั่นตัวลงอย่างน้ำค้างอย่างหยาดฝนอยู่เหนือหญ้าอ่อน อย่างหาฝนตกลงเหนือพันธุ์พืชเพราะข้าพเจ้าจะประกาศพระนามของพระยาเวห์จงถวายความยิ่งใหญ่แด่พระเจ้าของเรา พระศิลาพระราชกิจของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมและปราศจากความอธรรม พระองค์ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง เขาทั้งหลายประพฤติชั่วช้าต่อพระองค์ เขาจึงไม่ได้เป็นบุตรของพระองค์ต่อไป เพราะเขามีตำหนิ เขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่วิปริตและคดโกง ชนชาติโง่เขลาและเบาปัญญาเอ๋ย ท่านจะตอบสนองพระยาเวห์อย่างนี้หรือ พระองค์ไม่ใช่พระบิดา ผู้ทรงสร้างท่านผู้ทรงสรรท่าน และสถาปนาท่านไว้หรือ จงระลึกถึงอดีตกาล จงตรองถึงจำนวนปีที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคน จงถามบิดาของท่าน แล้วเขาจะบอกท่าน จงถามพวกผู้อาวุโสของท่าน แล้วเขาจะตอบท่าน เมื่อผู้สูงสุดประทานมรดกแก่บรรดาประชาชาติเมื่อพระองค์ทรงแยกพงศ์พันธุ์ของมนุษย์ พระองค์ทรงกั้นเขตของชนชาติทั้งหลายตามจำนวนคนอิสราเอล เพราะว่าส่วนของพระยาเวห์คือประชากรของพระองค์ ยาโคบเป็นส่วนมรดกของพระองค์ พระองค์ทรงพบเขาในแผ่นดินทุรกันดารในที่ร้างเปล่าวังเวง พระองค์ทรงโอบล้อมเขาและทรงดูแลเขา ทรงรักษาเขาไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์ เหมือนนกอินทรีที่กวนรังของมันกระพือปีกเหนือลูกนก กางปีกออกรองรับลูกไว้ให้เกาะอยู่บนปีก พระยาเวห์องค์เดียวทรงนำเขาไม่มีพระต่างด้าวองค์ใดอยู่กับเขา พระองค์ทรงให้เขาขี่ไป บนที่สูงของโลก ให้เขาบริโภคพืชผลที่ได้จากนา พระองค์ทรงให้เขาดูดน้ำผึ้งจากศิลาและน้ำมันจากหินแข็ง ให้ได้นมข้นจากโค และน้ำนมจากแพะแกะ ได้ไขมันจากลูกแกะและแกะผู้พันบาชานและจากแพะกับข้าวสาลีอย่างดีที่สุดและจากเลือดขององุ่นท่านได้ดื่มเหล้าองุ่น แต่เยชูรุนอ้วนขึ้นแล้วมีพยศ เจ้าอ้วนใหญ่เนื้อหนานุ่ม แล้วเขาได้ทอดทิ้งพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขามา และดูหมิ่นพระศิลาแห่งความรอดของเขา เขาทำให้พระองค์ทรงหวงแหนด้วยพระต่างด้าว เขายั่วยุให้พระองค์กริ้วด้วยสิ่งน่ารังเกียจทั้งหลาย เขาบูชาพวกปีศาจซึ่งไม่ใช่พระเจ้า บูชาพระซึ่งไม่รู้จักมาก่อน บูชาพระใหม่ๆซึ่งเพิ่งจะเกิดขึ้น ซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่เกรงกลัว ท่านไม่ใส่ใจในพระศิลาที่ให้กำเนิดท่าน ท่านลืมพระเจ้าซึ่งให้ท่านเกิดมา พระยาเวห์ทอดพระเนตรและทรงชังเขา เพราะการยั่วยุจากบุตรชายหญิงของพระองค์ และพระองค์ตรัสว่า เราจะซ่อนหน้าของเราจากพวกเขา เราจะคอยดูว่าปลายทางของเขาจะเป็นอย่างไร เพราะเขาเป็นชาติพันธุ์ที่วิปริต เป็นลูกหลานที่ไม่ซื่อสัตย์ เขาทั้งหลายทำให้เราอิจฉาด้วยสิ่งที่ไม่ใช่พระ เขาได้ยั่วยุเราด้วยสิ่งไร้สาระของเขา ดังนั้นเราจะทำให้เขาอิจฉาผู้ที่ไม่ใช่ชนชาติ และจะยั่วโทสะเขาด้วยประชาชาติโง่เขลาชาติหนึ่ง เพราะความกริ้วของเราจึงมีไฟก่อขึ้น มันไหม้ลุกลามไปจนถึงก้นลึกของแดนคนตาย เผาแผ่นดินโลกและพืชผลในนั้น และลุกไหม้ถึงรากฐานแห่งขุนเขา เราจะสุมสิ่งร้ายไว้บนเขาทั้งหลาย และปล่อยลูกธนูของเรายิงไปยังเขา เขาจะสิ้นแรงเพราะความหิว ความร้อนอันแรงกล้าและโรคร้ายจะเผาผลาญเขา เราจะส่งฟันของสัตว์ร้ายมายังเขา กับพิษของสัตว์เลื้อยคลานในผงคลี ที่ภายนอกจะมีดาบฆ่าชีวิต ที่ในห้องจะมีความกลัว ทำลายทั้งชายหนุ่มและหญิงพรหมจารี ทั้งเด็กที่ยังดูดนม และคนแก่ผมงอก เราพูดแล้วว่าเราจะให้เขากระจัดกระจายไป เราจะให้ชื่อของเขาสูญไปจากความทรงจำของมนุษย์ แต่เราก็กลัวการยุยงของศัตรู เกรงว่าพวกศัตรูของเขาจะคิดผิดไป เกรงว่าพวกเขาจะพูดว่ากำลังมือของเราที่มีชัย พระยาเวห์ไม่ได้ทรงทำการนี้ เพราะเขาทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ขาดคำปรึกษา ในพวกเขาไม่มีความเข้าใจ โอ้ ถ้าเขาฉลาดแล้ว เขาจะเข้าใจเรื่องนี้ และพิจารณาถึงวาระสุดท้ายของตน คนเดียวจะไล่พันคนได้อย่างไร สองคนจะทำให้หมื่นคนหนีได้อย่างไร นอกจากพระศิลาของเขาได้ขายเขาเสียแล้ว และพระยาเวห์ได้ทรงทอดทิ้งเขาเสีย เพราะศิลาของเขาไม่เหมือนพระศิลาของเรา แม้ศัตรูของเราก็ตัดสินอย่างนั้น เพราะว่าเถาองุ่นของเขา คือเถาองุ่นเมืองโสโดม และมาจากไร่เมืองโกโมรา ผลองุ่นของเขาเป็นองุ่นขม ทั้งพวงองุ่นก็ขมด้วย เหล้าองุ่นของเขาเป็นพิษงู เป็นพิษร้ายแรงของงูเห่า เรื่องนี้ไม่ได้สะสมไว้กับเรา และประทับตาไว้ในคลังของเราหรือ การแก้แค้นและการตอบสนองเป็นของเรา รอเวลาเมื่อเท้าของเขาจะลื่นพลาดเพราะว่าวันหายนะของเขามาใกล้แล้ว และมันจะมาถึงเขาอย่างฉับพลันเพราะพระยาเวห์จะทรงพิพากษาประชากรของพระองค์และทรงเมตตาผู้รับใช้ของพระองค์เมื่อทอดพระเนตรว่ากำลังของเขาสิ้นลง ไม่มีใครเหลือแล้วไม่ว่าทาสหรือไทย แล้วพระองค์จะตรัสว่าพระทั้งหลายของพวกเขาอยู่ที่ไหน ศิลาที่เขาลี้ภัยนั้นอยู่ที่ไหน คือผู้ที่รับประทานไขมันของเครื่องสัตวบูชาของเขา และดื่มเหล้าองุ่นที่เป็นเครื่องดื่มบูชาของเขา ให้พระเหล่านั้นลุกขึ้นช่วยเจ้า ให้พระเหล่านั้นเป็นผู้ปกป้องเจ้า จงดูเถิดบัดนี้ตัวเรา คือเรานี่แหละเป็นผู้นั้น นอกจากเราไม่มีพระเจ้าอื่นใด เราฆ่าให้ตายและเราก็ให้มีชีวิตอยู่ เราทำให้บาดเจ็บและเราก็รักษาให้หาย ไม่มีผู้ใด จะช่วยให้พ้นมือเราได้เพราะเราชูมือขึ้นถึงสวรรค์และปฏิญาณว่าดังที่เราดำรงอยู่เป็นนิจถ้าเรารับดาบอันวาววับของเรา และมือของเรายึดการพิพากษาไว้เราจะแก้แค้นศัตรูของเรา และตอบแทนผู้ที่เกลียดชังเรา เราจะให้ลูกธนูของเราเมาโลหิต และดาบของเราจะกินเนื้อหนังด้วยโลหิตของผู้ที่ถูกฆ่าและของเชลยจากศีรษะเจ้านายศัตรู จงยินดีเถิดประชาชาติทั้งหลายกับประชากรของพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงแก้แค้นแทนโลหิตของผู้รับใช้ของพระองค์ และจะทรงทำการแก้แค้นศัตรูของพระองค์ และจะทรงลบมลทินแผ่นดินแห่งประชากรของพระองค์ โมเสสได้มาบอกเนื้อเพลงบทนี้ทั้งหมดให้ประชาชนฟังทั้งตัวท่านพร้อมกับโยชูวาบุตรนูน และเมื่อโมเสสบอกถ้อยคำเหล่านี้ทั้งสิ้นแก่คนอิสราเอลทุกคนจบแล้ว ท่านก็กล่าวแก่เขาว่าจงใส่ใจในถ้อยคำซึ่งข้าพเจ้าเป็นพยานแก่ท่านในวันนี้ เพื่อท่านจะได้บัญชาลูกหลานของท่าน ให้เขาระวังที่จะทำตามถ้อยคำทั้งหมดของธรรมบัญญัตินี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกท่าน แต่เป็นเรื่องชีวิตของท่านทั้งหลาย โดยเรื่องนี้จะทำให้ท่านมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองนั้น การทำนายถึงมรณกรรมของโมเสส และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสในวันเดียวกันนั้นว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมถึงยอดเขาเนโบซึ่งอยู่ในแผ่นดินโมอับตรงข้ามเมืองเยริโคและดูแผ่นดินคานาอันซึ่งเราให้แก่ประชาชนอิสราเอลเป็นกรรมสิทธิ์และสิ้นชีวิตเสียบนภูเขาซึ่งเจ้าขึ้นไปนั้นและถูกรวบไปอยู่กับประชาชนของเจ้าดังอาโรนพี่ชายของเจ้าได้สิ้นชีวิตที่ภูเขาโฮและถูกรวบไปอยู่กับประชาชนของเขา เพราะเจ้าทั้งสองได้ละเมิดต่อเราท่ามกลางคนอิสราเอล เรื่องน้ำแห่งเมรีบาที่คาเดชในถิ่นทุรกันดารสิน เพราะเจ้าไม่ให้เกียรติเราในหมู่คนอิสราเอล เจ้าจะได้เห็นแผ่นดินซึ่งอยู่ต่อหน้าเจ้า แต่เจ้าจะไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งเราให้แก่คนอิสราเอล